สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ มาเจอกับครูน้ำอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องรู้จักปฏิทินตามแบบจันทรคตินะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนได้รู้จักปฏิทินตามแบบสุริยคติกันไปแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีวันตามแบบสุริยคติ 7 วันนับเป็น 1 สัปดาห์หรือ 1 อาทิตย์ แล้วก็จะมีเดือนทั้ง 12 เดือน ครูน้ำหวังว่านักเรียนจะสามารถจดจำได้ทั้ง 12 เดือนแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมารู้จักปฏิทินตามแบบจันทรคติกันค่ะ จันทรคตินะคะ เป็นวิธีนับวันและเดือน โดยถือเอาการโคจรของดวงจันทร์เป็นหลักนะคะ วันตามแบบจันทรคติเราจะเรียกว่าวันข้างขึ้นและวันข้างแรมค่ะ ต่อไปนะคะ ครูน้ำก็มีวิดีโอเกี่ยวกับวันข้างขึ้นและวันข้างแรมให้นักเรียนดูกันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ
ข้างขึ้น ข้างแรม น้องๆเคยสังเกตหรือไม่คะว่า พระจันทร์ที่เราเห็นในตอนกลางคืนนั้น มีรูปร่างเปลี่ยนไปอย่างไร บางคืนเราอาจจะเห็นดวงจันทร์เต็มดวง บางคืนก็เห็นเพียงเสี้ยวเล็กๆ หรือเห็นแค่ดวงจันทร์แค่ครึ่งดวง และบางคืนเราก็มองไม่เห็นดวงจันทร์เลย ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรามองเห็นดวงจันทร์เปลี่ยนแปลงรูปร่างนี้ เรียกว่าข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองค่ะ แล้วการเกิดข้างขึ้นข้างแรมเกิดขึ้นได้อย่างไร ดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีแสงสว่างในตนเอง และยังเป็นบริวารของโลก เคลื่อนที่ได้สองรูปแบบคือ หมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบโลก การที่เราสามารถเห็นดวงจันทร์ได้นั้น เป็นเพราะดวงจันทร์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ จึงทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ได้ และการที่เรามองเห็นดวงจันทร์มีลักษณะแตกต่างกันออกไป เนื่องจากดวงจันทร์หมุนรอบโลกนั่นเองค่ะ แล้วข้างขึ้นข้างแรมดูอย่างไร ดวงจันทร์จะเริ่มจากเดือนดับ เราจะมองไม่เห็นดวงจันทร์เลยในวันนี้ และจะค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆ เราเรียกว่า ข้างขึ้น จนสว่างเต็มดวง เราเรียกว่าวันเดือนเพ็ญ และจะค่อยๆลดความสว่างลง เราเรียกว่า ข้างแรม และค่อยๆลดความสว่างลง จนมองไม่เห็น โดยทั้งหมดนี้ใช้เวลา 30 วัน หรือ 1 เดือนค่ะ คนไทยแบ่งเดือนทางจันทรคติออกเป็น 30 วัน คือวันขึ้น1ค่ำถึงวันขึ้น15ค่ำและวันแรม1ค่ำถึงวันแรม15ค่ำโดยถือให้วันขึ้น15ค่ำคือวันที่มีดวงจันทร์สว่างเต็มดวงและวันแรม15ค่ำคือวันที่ดวงจันทร์มืดหมดทั้งดวงวันแรม8ค่ำและวันขึ้น8ค่ำคือวันที่มีดวงจันทร์สว่างครึ่งดวงเป็นวันพระ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับจันทรคตินะคะจะเป็นวิธีการนับวันและเดือนโดยถือเอาการโคจรของดวงจันทร์เป็นหลักนะคะ วันตามแบบจันทรคตินะคะจะมีวันข้างขึ้นและวันข้างแรมค่ะ วันข้างขึ้นนะคะหมายถึงวันที่เราเห็นพระจันทร์ค่อยๆสว่างขึ้น เริ่มจากวันขึ้น1ค่ำจนถึงวันขึ้น15ค่ำค่ะ ซึ่งวันขึ้น15ค่ำนะคะเป็นวันที่มองเห็นดวงจันทร์สว่างเต็มดวงโดยเราจะเรียกว่าคืนเดือนเพ็ญนั่นเองค่ะ และวันข้างแรมนะคะหมายถึงวันที่เรามองเห็นพระจันทร์ค่อยๆมืดลงเริ่มจากวันแรม1ค่ำ ถึงวันแรม15ค่ำนั่นเองค่ะซึ่งวันแรม15ค่ำนะคะเป็นวันที่เรามองไม่เห็นดวงจันทร์โดยจะเรียกว่าคืนเดือนดับค่ะ สำหรับระยะเวลาวันข้างขึ้นมี15วันนะคะ นับตั้งแต่วันขึ้น1ค่ำจนถึงวันขึ้น15ค่ำค่ะ และระยะเวลาของข้างแรมนะคะก็จะมี15วันเหมือนกันค่ะนับตั้งแต่วันแรม1ค่ำจนถึงวันแรม15ค่ำนะคะ เมื่อรวมกันแล้วก็จะเป็น1เดือนนะคะ
ค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะให้นักเรียนวาดภาพวันตามแบบจันทรคติลงในสมุดนะคะโดยนักเรียนสามารถดูได้ในหนังสือหน้าที่ 7 รายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ครูน้ำก็จะขอจบการเรียนการสอนไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ